ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปดูรถหนึ่งคันค่ะ ก็คือ Isuzu mu เจ็ด Choiz โฟร์ Wheel นะคะ ออโต้เนาะก็ตอนนี้เราก็เดินทางอยู่ที่แถวแถวสุขสวัสดิ์นะคะแถวแถวสุขสวัสดิ์เนาะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก
ก็ อันนี้ก็ เป็น รถ
ซอยกาญจนกุญชร
อออยู่ในพื้นที่ในแห่งนี้นะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไงก็ไปดูรถกันจริงที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วก็เป็นคันที่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก
มันสเปคหายากเนาะถ้าเกิดว่า
ซอยกาญจนกุญชร
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการแบบว่าตรงปกนะคะ ถ้าทุกอย่างตรงปกทั้งหมดเลยเนี่ยก็ถือว่าจะเป็น Choiz โฟร์ Wheel คันแรกที่เราได้มานะคะอืมหลังจากที่ว่าเราก็ตอนแรกเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจริงๆเขายังมีรุ่นนี้อยู่ไหมนะคะ ก็เลยอาไปศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆนานาเฮ้ยในรุ่นนี้มันมีอยู่ในสเปคตามแคตตาล็อกของ ISUZU จริงๆด้วยนะคะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันที่หน้างานอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะว่าจะตรงปกหรือไม่ค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาเจอรถเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอทดลองขับกันก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรกค่ะ พี่จมรก็กำลัง test ระบบในเรื่องของ โฟร์ wheel นะคะ เพราะว่าเรื่องระบบเกียร์ของ โฟร์ wheel เนี่ยต้อง ดูเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะสำหรับรถ โฟร์ wheel คันนี้
ขออนุญาตขออนุญาตรีวิวด้วยความรวดเร็วเลยนะคะคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็น โฟร์ wheel นะคะภายในก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายที่หน้าบ้านนะคะ แต่คงถ่ายได้ประมาณนึงเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถ่าย detail ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่าก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูภายนอกรถกันค่ะ ตัวล้อก็ตรงตามสเปคเลยค่ะ ตัวล้อก็จะเป็นตัวล้อลายก้านปูเปิดตัดเงานะคะตามนี้เลยค่ะเครื่องยนต์ สามพัน ค่ะ สภาพสีโดยรวมก็ถือว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็จะมีริ้วๆรอยๆนะคะ ตามการใช้งานนะคะ สีก็มีบางส่วนที่ drop ไปเช่นเดียวกันนะคะอ่ะอื่นไม่น่ามีอะไรมากนะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
เราจะไปโอนเปลี่ยนมือทันทีค่ะ เพื่อความสบายใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเช่นใดไปเจอกันที่ขนส่งเลยเนาะอ่าตามนั้นเลยค่ะโอเค ไปเจอกันเลยนะ ตามตามกันไปนะคะ โอนเปลี่ยนมือทันทีค่ะ เพราะว่า จุดขนส่งก็อยู่ไม่ไกลจากนี้นะคะ
รถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะคะ เราก็จะทำการโอนเปลี่ยนมือเปลี่ยนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนผู้ครอบครองเปลี่ยนเจ้าของนะคะ จากท่านเจ้าของเดิมมาเป็นชื่อของเราในทุกๆคันเลยค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อความสบายใจของทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วยนะคะ โดยท่านผู้ขายเนี่ยก็คือหลายๆท่านเลยนะคะ ที่มอบความไว้วางใจให้กับเรา เพราะว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราทำการทำเอกสารต่างๆ ให้มีความชัดเจนก็คือว่าเรามีการโอนมาเปลี่ยนมือจากเขาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาขายรถมาแล้วเขาก็จะไม่สบายใจนะคะถ้าเอกสารของเขาเนี่ยเอ่อไม่ได้ถูกใช้อย่างถูกต้องนะคะ เราก็เลยต้องนำมาดำเนินการ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเจ้าของรถหลายต่อหลายท่านที่ติดต่อมาเพื่อขายกับเราโดยตรงค่ะ และยังรวมไปถึงการซื้อขายกับพี่น้องพันธมิตรด้วยนะคะ เราโอนเปลี่ยนมือเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กรมขนส่งทางบกนะครับ พื้นที่หนึ่งบางขุนเทียนนะ นี่เลยกับ Activo Choice นะครับ ได้นำรถเข้าทำการตรวจแล้วก็ยื่นเอกสารโอนเปลี่ยนมือไปที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราโอนเปลี่ยนมือเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้แจ้งไปยังท่านเจ้าของรถนะคะ เพื่อให้ทราบแล้วก็ กลับเข้าสู่ร้านเพื่อทำการรีโนเวทก่อนการตั้งขายเป็นลำดับต่อไปค่ะ